ไทยโคโคนัทยักษ์ส่งออกมะพร้าวแปรรูประดับโลก เปิดตัวโคโค่บุรี มะพร้าวน้ำหอมผสมเนื้อมะพร้าวอ่อน 100%พร้อมแคมเปญโคโค่บุรี มะพร้าวน้ำหอมตัวจริง หอมจริงทั้งน้ำทั้งเนื้อ บอกเล่าเรื่องราวความเป็นเบอร์หนึ่ง ด้านน้ำมะพร้าวน้ำหอม ปูพรมวางจำหน่ายผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นกว่า 10,000 สาขา รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
วันนี้ ผมว่าเป็นวันที่น่ายินดีนะฮะถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรที่เป็นสถานการณ์ที่มันวิกฤตนะแต่ผมว่าเราต้องมีข่าวดีๆเข้ามาบ้างนะก็ข่าวดีของเราพวกเราคือว่าเราจะมีน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้ๆเนี่ยนะฮะได้ทานกัน นะครับคือ เราเอาของดีมาให้คนไทยทานจริงๆนะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะเราทำแต่ตลาดส่งออกตลาดต่างประเทศมาตลอด นะครับแล้วเราก็เห็นว่าการที่ กลับมาได้มองว่าคนไทยเนี่ยควรจะ มีสุขภาพดีได้ทานของดีๆของแท้ๆเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วสำหรับตอนนี้เพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีสุขภาพดีนะครับซึ่งผมว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยนะครับคือประโยชน์มันคือมันมีเกลือแร่นะฮะซึ่งดีมากเลยนะมีโพแทสเซียมเนี่ยนะฮะซึ่งพวกเราอาจจะไม่คุ้นชินมากนะฮะแต่โพแทสเซียมเนี่ยมันช่วยเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะฮะมันทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีนะครับงั้นผมอยากจะ ให้ ของซึ่งทำให้สุขภาพดีๆเนี่ยกลับมาสู่เมืองไทยแล้วก็ให้คนไทยได้ทานกันนะครับคือน้ำมะพร้าวเนี่ยตอนนี้ต้องไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะ ที่เราส่งออก70ประเทศทั่วโลกนี่เขา กินน้ำมะพร้าวกันแล้วแหละนะแล้วเป็นของเขาเรียกว่าของดีจากเมืองไทยด้วย นะครับเพราะงั้นเนี่ยโคโค่บุรีเนี่ยนะครับ เราคิดว่า เราอยู่ในแหล่งที่ดีที่สุดของโลกเลยต้องใช้คำว่าของโลกเลยนะอันนี้มันควรจะออกมาสู่ตลาดโลกนะฮะโดยเฉพาะคนไทย นะฮะเราจะได้ทานของดีที่สุดในโลกนะเหมือนข้าวหอมมะลิเนี่ยมันดีมากเลยนะแต่เราไม่ค่อยได้ทานใช่ไหมเราส่งออกไปหมดเลย แต่แนวความคิดเราว่าของดีนะต้องคนไทยต้องได้บริโภคด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ของผู้บริโภคนะคะในยุคสมัยนี้
ครับ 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 คือจริงๆเราไม่ได้เป็น คือเราออกค่อนข้าง ไม่เร็วเหมือนเจ้าอื่นนะฮะเหมือนคู่แข่งอะไรอื่นแต่ผมคิดว่า
ค่ะ
เราต้องเอาของดีๆเท่านั้นเพราะงั้นเราถึงใช้เวลาพัฒนาทำ Market Research ทำจนบอกว่ามันอร่อยมากเมื่อกี้ผมว่าหลายๆคนทานอยู่
ค่ะ
นะฮะคือไม่ได้ทานคำเดียวแล้วก็วางนะฮะผมเห็นแล้วหลายๆท่านนี่อาจจะดื่มหมดขวดไปแล้วก็ได้นะครับงั้นผมว่าจริงๆมันได้ของดีแล้วแหละนะฮะได้ของมีประโยชน์ด้วยนะฮะซึ่งผมว่าอันเนี้ยผู้บริโภคเนี่ยหาอยู่
อืม
นะครับแล้วก็อยู่ในราคาที่เหมาะสม
อืม
นะครับตอนนี้เรา เรามีวางจำหน่ายใน 7-Eleven นะฮะก็ประมาณหมื่นนะฮะ13,000 2,000 สาขานะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มตอนนี้ในจิฟฟี่มีแล้วนะในลอสันแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยนะฮะเข้าไปในวางตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ นะครับก็ยังไงก็อุดหนุนกันนะครับผมว่าของดีๆอยากให้ลองชิมนะฮะของดีมีประโยชน์เนี่ยผมว่าเราช่วงนี้เราต้องทานของดีมีประโยชน์เท่านั้นถึงจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชิญชวนนะครับสำหรับโคโค่บุรีน้ำมะพร้าวนะฮะและมันหอมทั้งน้ำทั้งเนื้อจริงๆใช่ไหมครับมันหอมทั้งน้ำทั้งเนื้อจริงๆนะครับนะฮะของดีกลับมาสู่เมืองไทยครับขอบคุณครับครับ